ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้ทรงตั้งพระราชหฤทัยมุ่งมั่น ด้วยพระวิริยะอุตสาหะอย่างเต็มพระกำลัง ในพระราชภารกิจทางด้านการศึกษา อันจะนำมาซึ่งการทำนุบำรุงประเทศชาติ บ้านเมือง และประสบนิกรให้มีความเจริญ ความมั่นคงไพบูลย์ตลอดไป สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้ทรงศึกษาอยู่ในโรงเรียนจิตรลดาจนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 1 จากนั้นจึงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาต่อณโรงเรียนคิงส์มีดเมืองซีฟอร์ดประเทศอังกฤษ เมื่อเดือนมกราคมพุทธศักราช 2509 และในปีเดียวกันนั้นก็ได้ทรงย้ายไปศึกษาที่โรงเรียนมิลฟิลด์ในเมืองสตรีทแคว้นซอมเมอร์เซตจนจบการศึกษา หลังจากนั้นทรงเข้ารับการศึกษาในโรงเรียนเตรียมทหารคิงส์สกูลที่นครซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย แล้วทรงเข้ารับการศึกษาวิชาทหารโดยตรงณวิทยาลัยการทหารดันทรูนกรุงแคนเบอรา ทรงผ่านการเรียนและการฝึกภาคสนามที่หนักยิ่งของวิทยาลัยได้อย่างงดงาม เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วก็มิได้ทรงทอดทิ้งความใฝ่พระราชหฤทัยในการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรงานด้านการทหาร และตำรวจในต่างประเทศ เช่นอังกฤษ เบลเยียม จนจบหลักสูตรขั้นมูลฐานและขั้นสูง ความสามารถและเชี่ยวชาญในการบินของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เป็นที่ชื่นชมและเลื่องลือไปไกล ทรงเป็นมกุฎราชกุมารพระองค์แรกและพระองค์เดียวในโลกที่เป็นนักบินเครื่องบินขับไล่ไอพ่นที่มีอานุภาพร้ายแรงและทันสมัยที่สุดแบบหนึ่ง เป็นที่ยอมรับกันว่า ต้องเป็นผู้มีสติปัญญาความรู้ตลอดจนความทรหดอดทนและความมานะพยายามอย่างยิ่งยวด จึงสามารถเป็นนักบินประเภทนี้ได้ นอกจากพระราชภารกิจในด้านการศึกษาวิชาการทหารที่ทรงโปรดปรานมากที่สุดแล้ว สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ยังทรงศึกษาด้านการเมืองเศรษฐกิจและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างสม่ำเสมอ และในขณะนี้ทรงอยู่ในระหว่างการศึกษาที่วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรของประเทศอังกฤษ ใช้ระยะเวลาศึกษา1 ปี
ตั้งแต่ เดือนมกราได้ กลับบังคมทูลลามา เพื่อเข้าศึกษาต่อยัง วิทยาลัย ป้องกันราชอาณาจักรอังกฤษ หรือที่เรียกว่า Royal College of Defense Study ซึ่งเป็น หลักสูตร คล้ายๆวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรของ ประเทศไทยเรา ซึ่งการศึกษาก็มี การศึกษาตั้งแต่ เดือนมกราจนถึงเดือน ธันวาโดยแบ่งเป็น 3 เทอมด้วยกัน ซึ่งขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ใน ช่วงเทอมที่ 2 ก็เป็นการศึกษา แบบผู้ใหญ่ โดยมีข้าราชการทั้งทหาร พลเรือน พนักงานรัฐวิสาหกิจ จากกว่า 20 ประเทศเข้ามาร่วมศึกษา ซึ่งการศึกษานี้ก็ได้ ลามาศึกษา ในห้วงที่ สามารถทำได้ และในเวลาเดียวกันก็ยัง ปฏิบัติหน้าที่และ ติดตามข่าวคราวที่ประเทศไทย โดยใกล้ชิดอยู่ตลอดเวลา
พระราชจริยวัตรของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารในระหว่างทรงศึกษาณกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ได้ทรงปฏิบัติเช่นเดียวกับบุคคลสามัญทั่วไป เสด็จพระราชดำเนินไปเข้าชั้นเรียนตามตารางการศึกษาที่ทางสถานศึกษากำหนด ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ในแต่ละสัปดาห์ นอกจากนี้ยังต้องทรงร่วมในหลักสูตรดูงานศึกษานอกสถานที่ ทั้งในประเทศอังกฤษและต่างประเทศอีกด้วย
การศึกษาที่นี่ ส่วนใหญ่จะเป็นวิชาที่ เหมือนที่วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรคือทางการทหาร ไม่มีมากนักส่วนมากจะเป็นการเมืองการเศรษฐกิจ สังคมจิตวิทยา ตลอดจน ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแต่ว่ามาศึกษาที่นี่ก็ อยู่ในต่างประเทศอยู่ในต่างแดนก็ ต้องปรับตัว ให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมของเขาสังคมของเขา ตลอดจน กาลเทศะและกาลเวลา ที่เหมาะสม ก็ต้องคบ และ สร้างมิตรภาพกับ คนหลายชาติ หลายหน้าที่ ก็ต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับเขาได้แล้วก็จะต้องศึกษาเรียนรู้ ตลอดจนรับฟังความเห็นของบุคคลอื่นคือมีการแลกเปลี่ยนความเห็นมีการคบค้าสมาคมกัน ในลักษณะเพื่อนร่วมงานและมิตรสหาย ก็ต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมและกาลเวลา
แม้ว่าสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร จะทรงอยู่ในระหว่างศึกษาต่อณต่างประเทศ แต่พระราชกรณียกิจที่สำคัญในประเทศไทยก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้ทรงทอดทิ้งแต่ประการใด
ภารกิจที่ประเทศไทยก็ เป็นหลักคือความเร่งด่วนและความสำคัญ ก็คืองานในหน้าที่ ที่จะปฏิบัติงาน ฉลองพระเดชพระคุณในตำแหน่งสมเด็จพระบรม และ รับใช้ ช่วยงานเกี่ยวกับประเทศชาติให้เรียบร้อย การมาศึกษานั้นก็ เป็นผลพลอยได้ที่จะเปิดหูเปิดตาหาประสบการณ์ แลกเปลี่ยนความรู้ความคิดความเห็นตลอดจน สร้างมิตรภาพ และทำความรู้จักกับ ข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ที่มาร่วมศึกษา ด้วย ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการนำกลับไป ปฏิบัติงานที่เมืองไทยและเป็นการสร้าง และเพิ่มประสบการณ์ ด้วย แต่การศึกษานี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง ของงานเท่านั้นงานหลักที่ปฏิบัติก็คือ ปฏิบัติ งานในหน้าที่ของตนในฐานะสมเด็จพระบรมที่เมืองไทย ซึ่งเดี๋ยวนี้การเดินทางก็ สะดวกมาก ถ้ามีงานในหน้าที่ ที่จะต้องทำ ที่สำคัญหรือภารกิจอะไรก็จะกลับไปปฏิบัติงานที่ประเทศไทย ก่อน และระหว่างนี้ก็ จะมีการเดินทาง ไปกลับ บ่อยๆทีๆคือหาประสบการณ์ที่ดีด้วย และ งานทางประเทศไทย ไม่ให้เสียหรือไม่ให้ห่างไป
หลังจากที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงสำเร็จการศึกษาที่ประเทศอังกฤษในปลายปีนี้แล้ว ก็จะเสด็จนิวัตประเทศไทย
หลังจาก เสร็จสิ้นภารกิจ ในการศึกษาในเดือนธันวาแล้วก็ คงจะเดินทางกลับประเทศไทยทันทีเพราะว่า มาก็มาเพื่อศึกษาดูงานเพิ่มเติมเท่านั้นไม่ได้เคย คิดหรืออยู่ในความคิดที่จะ มาใช้ชีวิตในเมืองนอกหรือในต่างแดนหรือปฏิบัติราชการ ในต่างประเทศแต่ประการใด นอกจากความรู้สึกส่วนตัวแล้ว ไม่มีที่ไหนที่จะ อบอุ่นสบายใจเท่าบ้านเกิดเมืองนอน ของเราเอง คือประเทศไทย และ คนเรานี่ จะมีความภูมิใจที่สุดคือได้ อยู่ในชาติบ้านเมืองของตนเอง และปฏิบัติงาน ให้กับประเทศชาติในบ้านเมืองของตัวเอง ซึ่งในตำแหน่งสมเด็จพระบรม ที่อยู่ที่ถูกต้องหรือหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่ที่ถูกต้องคือปฏิบัติงาน รับใช้ประเทศในประเทศ ส่วนการมาศึกษาหรือดูงานหรือ ไปเยือนประเทศอื่นก็เป็นการ ดำเนินการหรือปฏิบัติ ชั่วคราว เพื่อเจริญพระราชไมตรีแทนพระองค์ หรือไม่เพิ่มพูนความรู้เท่านั้น ตอนนี้ก็มีความ รักและระลึกถึง ประเทศชาติบ้านเมืองตลอดจน ประชาชนเสมอ ไม่เคยทอดทิ้งและไม่เคยเอาใจออก ห่างจากประเทศไทยเลย แล้วก็เดี๋ยวนี้อย่างที่บอก โลกมันแคบลงการคมนาคมสะดวก ก็เดินทางกลับเสมอ ถือว่าแวะออกมาศึกษา ในช่วงที่จำเป็นเป็นห่วงๆแล้วก็ ตลอดเวลา แม้แต่อยู่ที่นี่ก็ได้ติดตามความคืบหน้า และ ได้ สั่งงานและทำงานไปเสมอ แล้วก็ยังทำงานตั้งใจที่ทำงานรับใช้ ประเทศชาติและราชบัลลังก์อยู่ตลอด ก็ต่อไปก็คงไม่ไป ทิ้งห่วง
ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ